น้องเอ็มเดอร์ได้กลับมานะคะ เฮ้ย คุณชาย คุณชายของแม่ น้องเอ็มเดอร์กับแม่ดามานะคะ น้องเอ็มเดอร์กับแม่ดาไปบ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ห่างไปประมาณไม่ถึงประมาณสิบนาทีกว่าๆนะคะ ที่เขาไปได้ออกจากบ้านลุงไปนะคะสำหรับคนเมาเนาะแม่ดากับน้องเอ็มเดอร์ก็ตามไป แล้วก็ได้กลับมาแล้วเราไปถามข่าวกันนะคะว่าเป็นยังไง
บิดรถออกก่อนเลย
เดอร์นะ
ไวมาก
นะบิดไปปื้ดเลยเหรอ
แปดแสนเลย
อ๋
อ๋อ คือเขาเขาเจ็บใจตรงถ้าเขาไม่กลับ ผมจะกลับแล้วนะ แม่ผู้ใหญ่จะกลับแล้วนะ
ค่ะแม่ผู้ใหญ่บอกว่าถ้าถ้าเจ้าไม่กลับจะกลับแล้วนะ ก็พากันเดินขึ้นรถเอ็มเดอร์
ถ้าแม่ผู้ใหญ่เอ่อถ้าเจ้าไม่กลับแม่ผู้ใหญ่จะกลับบ้านนอนแล้วนะใช่ไหมพูดคำนี้
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
ปิดเลยบิดรถไปทันทีเลย
ไปก่อนเลยออกล่วง
ปรี๊ดเลยนะ
โอ้โหรู้อย่างนี้เราพูดตั้งนานแล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็พูดตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ยอมไป
ของของเราอะเราพยายามกันทุกคนแล้ว
ไม่เอ็มว่าเขา
ขอร้องเขายังไม่ไปเลย
เขาแล้วเขาเห็นญาติญาติไม่อยู่เขาก็เลยตัดสินใจกลับ
ค่ะเนาะ
เนี่ยเอา
น่าจะอย่างนั้นมากกว่า
เขาเขาเขาได้เจอบ้านชื่อคนชื่อเสงอยู่เหรอ
แยกย้าย
แยก
อ๋อ มีคนชื่อเสงจริง ๆ เหรอ
ตกลงเขากลับเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตกลงเขากลับเอง
เดี๋ยวถ้าเรา
มีคนมีคนซื้อเสงอีหลีติ
อ่า
ก็ถ้าเราอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเขาย้อนกลับมา
ย้อนกลับมา
เราก็เข้าบ้าน
เออเขา
เราเข้าบ้านไม่ทัน
เรา เราสลายตัวไปเลยดีกว่าไป
ผมแจ้งตำรวจไว้แล้ว เดี๋ยวตำรวจก็
เราจะ อยู่เลย
มา
นายโพธิแจ้งตำรวจ FC นะ
ผมแจ้งไว้แล้ว
นายโพธิแจ้งไว้แล้วนะครับ
ผมแจ้งตั้งแต่
ใจเย็น
โน่นแล้ว เดี๋ยวตำรวจก็มา ถ้าตำรวจมาแล้วให้ตำรวจเขาอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วให้เขากลับ
เอาเหรอ
เออ
ลองลองดูสถานการณ์ก่อน
เออให้ตำรวจเข้ามาเฝ้าดูสถานการณ์สักชั่วโมงหนึ่งผมว่าจะโทรไปยกเลิก FC บอกว่าไม่ต้องยกเลิก
ก็กลัวกลัวมันเขาเกี่ยวกลับมาอีกแหละ
ว่าเรามีคนมา
เออใช่แล้วครับ
ถึงเนาะ
ผม ถ้าตำรวจมาก็ใครใครเห็นตำรวจมาก็บอกให้ตำรวจอยู่อยู่สักชั่วโมงหนึ่งก่อนนะ
อ่าพี่นายก็
ทายจนสีไหวแล้ว
อยู่ข้างนอกก็
ฮะ
คอยดูแล้วก็แล้วกันแต่ฉันอาจจะอยู่มองไม่เห็น
ผมผมจะไลฟ์สดทิ้งไว้ข้างหลังบ้านลุง
เออนั่น
ส่วนข้างหน้าก็ใครใครอยู่ข้างหน้าก็
อืม
แม่แม่ดาก็จะไลฟ์ยัน
ช่วยกัน
สว่างแล้ววันนี้
ช่วยกันคนละคนนี้ เพราะผม
อ่าพรุ่งนี้
หลังบ้านลุงมันไม่มีใครผมต้องไปอยู่ตรงนั้น
เลยบ่
โอ้ยแม่ถิ่นคงไม่ยันหว่างแล้ว คงจะนอน
คุณผ้าหอมสิงห์บุรีบอกว่าให้มาพรุ่งนี้
ป้าดา
พักผ่อนพักผ่อน
ป้าดาจะไลฟ์สดหน้าบ้านลุงสว่างเลยใช่ไหม
ถ้าธรรมดาเสียสละก็เอา
โอเค
เดี๋ยวมีแม่ดาเฝ้าหน้าบ้าน
ส่วนส่วนผมจะไปไลฟ์หลังบ้านลุงจนสว่างเหมือนกัน
ในโพธิจะไลฟ์หลังบ้าน
อันนี้ก็จะไปไลฟ์อยู่หลัง
ไลฟ์ไลฟ์ทิ้งเอาไว้ก็ได้ ถ้าเกิดไม่ไม่ได้คุยนอนก็ได้ แล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ทิ้งไว้
นั่นแหละ
ถ้าเราง่วงเราก็หลับ
เผื่อ
นอน
จะกลับใช่
เพราะผมไม่ได้ไลฟ์แล้วผมไม่ได้นั่งเฝ้านะผมก็จะไลฟ์แล้วทิ้งกล้องไว้ เออ ให้ FC ใครดูก็ดู
อืม
เออ ก็เอาไว้เป็นกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ก็ดู
เพราะว่าผมผมเคยผมเคยไลฟ์สดแล้วมันจับมันจับได้
ค่ะเราก็จะได้ย้อนมาดู
อ๋อ เราจับได้ใช่ไหม
ก็รอบที่แล้วไงที่ผมไลฟ์สดแล้วมีมีชายแปลกหน้าวิ่งเข้าผ่านในไลฟ์สดของผม
อ่า
โดยที่ไม่มีใครรู้จักมาตอน
เราก็จับกล้อง
ตีสามมั้ง
อื จำได้จำได้เหตุการณ์นั้นน่ะ
ก็นั่นแหละไลฟ์ทิ้งไว้เพราะว่า
ทิ้งไว้ก็มีประโยชน์นะ
ผมก็เลยจะไลฟ์สดทิ้งไว้
ไลฟ์สดทิ้งไว้
อืม
เราก็ได้ดูได้ว่ามีใครไปใครมา
ใช่แล้ว แล้วก็เป็นห่วงนะครับนะอืมไม่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะ
แยกย้าย
เอาแยกย้ายก่อนนะเอาไง
แอดเอ็มเข้าบ้าน
ต้องลงก่อน
ขอสักสักรอบหน่อยเดินรอบบ้านลุงกับผมหน่อย
ยังไง อ่ะให้ผม
ไปไหมพี่โต้ไปเดินรอบบ้านไป
ไปเป็นเพื่อนหน่อย
เอาอยากดินรอบบ้านแล้ว
ไปเร็ว ไปทำกิจกรรมเดินรอบบ้านไป ตรวจตาหลังบ้าน
ซอยนั้นเราไปคนเดียว
อย่าลืมนะว่าเขามีน้ำมันมาด้วยนะ อันตราย ไม่ไปไปส่งเฉย
ในโพธิชวนแมงกะบี้
ไปส่ง
ลาดตระเวน
เรามาเดินรอบบ้านลุงสักรอบหนึ่ง FC เขาเรียกร้องมาแต่ผมก็เดินประจำอยู่แล้วล่ะ
อันนี้นะนมเปรี้ยว
ๆไป เปรี้ยวไปแม่เปรี้ยวไปเปรี้ยวไปไปกับพ่อไป ไปไปพ่อบี้พ่อในพ่อต่อไป
เดี๋ยวเราก็อยู่แถวนี้
เราเป็นผู้หญิงเราอยู่อยู่โซนหน้า
นั่นแหละ
เออไป
อ่าไปผู้ชายไปลาดตระเวนรอบบ้านเพราะว่า FC หลายคนก็เป็นห่วง
ไม่ได้ก็ไปเลย
ในโพธิเอ่อพี่พี่ต่อแล้วก็แมงกะบี้ไปแล้วนะคะ
จ้ะ
อ่าดูดูรอบบ้านแล้ว
ตลาดน้อยเรานี่
อ่าเราก็คิดไปต่างๆนานาเนาะบางทีหน้าบ้านวุ่นวายหลังบ้านอาจจะแบบมีอะไรผิดปกติก็ได้เราไม่รู้
เขาเขาไปเจอบ้านญาติเขาจริงๆเหรอ
ไปไปเจอบ้านญาติเขา
อ๋อ แต่ว่าญาติไม่อยู่
อยู่ใกล้ๆบ้านแม่พี
อ๋อ ใกล้ๆบ้านแม่พี
แต่ว่าญติเขาไปสวนยาง
อืมก็เลยไม่เจอ
อยู่ไกลแม่ผู้ใหญ่บอกว่าค่อยบอกพาไปหรอกมันไกล
อืม
เขาไปกรีดยางนะ
อ่า
ไม่อยู่บ้าน
เขาอาจจะนั่นเนาะ
แต่กลัวกลัวนั่นน่ะไม่ไหวน่ะ
อืม
ถ้าเก่งอ่ะ
โอเคนะคะ
เจ้ามาอยู่ด้วยดอก
อืมขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมด้วยกันค่ะ ปลอดภัยแล้วนะคะ หน้าบ้านลุงนะคะเอาพี่เอาอันเข้าบ้านบ่เอาเข้าบ้านดีบ่
เพิ่นล็อกกุญแจแล้ว
ตีเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่อืมค่ะ เอาจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ ปลอดภัยได้นะคะ ก็มีกลุ่มผู้ชายนะคะ ไปเลาะบ้านอยู่น่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรนะคะ น่าจะเรียบร้อยและสงบอยู่นะคะ ฟังจากเสียงเนาะเสียงที่เดินพากันเดินไปทางโน้น เราก็ตะเวนด้านนี้ลัดกันพอดี <laughs> ขึ้นหาย เข้าเข้าห้วยแล้วขึ้นหายเลยเหรอ ลงห้วยแล้วขึ้นหายเลย
ไม่มีสักขีดเลยอ่ะ
พอพอลงหลังเข้าหลังบ้านใช่ไหมอืมมารับทางนี้ก็ได้เมกะบี้มารับทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวเพื่อนก็โผล่ทางนี้
เดี๋ยวเพื่อนก็โผล่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ที่เข้าใจผมนะครับ ผมใช้ทูมูฟอยู่
อื เดี๋ยวเพื่อนก็โผล่ทางนี้ เดี๋ยวก็เห็นมาแล้วนั่นค่ะ เอาน่าจะปลอดภัยนะคะ มีแสงไฟมาแล้ว ทางโน้นนะคะ นั่นไงโผล่ทางนี้ เป็นยังไง เอ้า แกลลอนอะไร อ๋อ นึกว่าแกลลอนยี่สิบลิตร
ก็ยี่สิบลิตรนั่นแหละ
เนาะ
บาดเสียวอยู่นะแกลลอนยี่สิบลิตรเนี่ย
เขาบอกว่า
อืม
อ่าพี่ครับ
เออ
ผมหน่อยผมไม่มีน้ำมันรถ
เต็มเลยอะ
เออแม่ดาก็เลยบอกว่า
เปล่าเปล่าผมไม่มีเงินก่อนอันดับแรก
เดี๋ยวจะเอาตังค์ให้ไปเติมน้ำมันนะเขาบอกว่าไปเติมที่ไหนล่ะ ผมไปไม่ถึงไหนเลย
เติมอะไรที่หนูนาเอาของให้กินยังไม่กินเลย
แล้วทีนี้ พอแม่ดาเดินมา
กินหรอกเขาเมาเหล้าอยู่
อันนี้มันกระติกน้ำมันนี่นาเต็มถัง
น้ำมัน
น้ำมันก็เต็ม
เต็มแกลลอน
ค่ะ
อืมยี่สิบลิตร
ก็มีน้ำมัน
ไอ้ถังน้ำมันอ่ะใหญ่กว่านี้อีกนะ ไม่ใช่เท่านี้นะ ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
เต็มเลย
แม่ดาก็เลยว่าโอ้
ถังน้ำมันเต็มเลย
เขาคิดอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า
เขาไปซื้อน้ำมันมาแล้วเอ่อขับรถหลงทาง
เหรอ
เออพอเขาหลงทางปุ๊บเขาก็ลืมไปว่าตัวเองไปซื้อน้ำมัน คิดว่าตัวเองน้ำมันหมด
อ๋อ
เออนะก็เลยลืมไปว่าตัวเองไม่มีตังค์แต่พอเขาจะให้ตังค์มีเงินเป็นหมื่น
เปรี้ยวหาวแล้วนะ
อืม
เออ
อืม
ก็เลยจำได้ว่าเหมือนจะมีญาติแถวนี้ก็เลยถามหา
อืม
เงินห้าพันเขาบอกเงินห้าพัน
เลอะเทอะกันไปใหญ่แล้ว
ผมมารูดเลยเหรอไม่เมื่อกี้เน็ตผมมันหมดฮะเน็ตไม่พอครับ
อะไรนะ บอกว่าน้ำมันหมด
เออมันหมด
แต่น้ำมันเต็ม
ไปเปรี้ยวไปนอนไปลูกปะไป
โอเคสรุปแล้ว
โอเคเนาะสรุปแล้ว
เดินไปแล้ว
ไม่รู้อะไรเป็น
ค่ำคืนนี้ก็ไม่มีอะไร
อืมค่ะ เหตุการณ์ปกติ
ผมว่าเจ้าหน้าที่เขาน่าจะดูไลฟ์สดของเราอยู่เขาน่าจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเขาน่าจะไม่มาแล้วมั้ง
เออ เราก็เราก็สังเกตการดูต่อไป
แต่แต่ส่วนใหญ่ผมว่าเขาไม่น่าจะได้ดูนะ
อืม
เอออ่ะ FC
ถ้าไม่เห็นเราโทรซ้ำเขาก็เลยไม่มา
คลิปนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
อืม เปรี้ยวไปนอนลูกปะบ่มีอะไรแล้วนะคะ สงบเงียบ อ่า ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสงบเงียบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ good night นะคะนมเปรี้ยวแล้ว good night แล้วลูกแล้วนมเปรี้ยว good night ครับผมอืมนมเปรี้ยว good night ครับได้ออกมาเล่นแล้วแม่ปล่อยให้ออกมาเล่นแล้วอีหมอเอ้ยตาคือดำแท้เนี่ยหนึ่งเฮ้ยไปลูกปะไป good night ครับนมเปรี้ยวก็มาเล่นเหมือนกันครับ good night ครับผม good night ครับอืม